นะเมื่อมหาวิทยาลัยได้รับรองสถานภาพ มีพระราชบัญญัติ นะมีพระราชบัญญัติเป็นของมหาวิทยาลัย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ผ่านร้อนผ่านหนาว นะผ่านแสงแดดผ่านคลื่นนะคลื่นลม หลากหลายรูปแบบ จนจบการศึกษาเป็นรุ่นที่ หกสิบหก เข้าไปแล้ว ปัจจุบันนี้ถ้าอยากจะเก่งศาสนาและปรัชญาต้องมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยุควิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถือว่าเป็นการก้าวกระโดด การก้าวกระโดดแห่งการศึกษา จากรอบรั้ว วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานครเดิม ซึ่งใครอยากจะจบนี่ก็ถือว่าเป็นตักกศิลา ของประเทศไทย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาสู่นาลันทาวังน้อย ซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบว่า วังน้อยนี่จะเป็นมหาวิทยาลัยนาลันทาในยุคต่อไป ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยได้ครบรอบแห่งการสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปี ก็ถือได้ว่าเป็นความภูมิใจของชาวมหาจุฬา ตั้งแต่ สมัย อดีตบุรพาจารย์ทั้งหลาย ส่งไม้ต่อต่อเนื่องกัน มาจนถึงยุคของผู้บริหารในสมัยปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยของทุกคน และเป็นมหาวิทยาลัยของทุกชนชั้นทุกฐานะ ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยของคนจนเพียงอย่างเดียวอย่างที่เราเคยได้ยินเท่านั้น ปัจจุบันทุกสาขาอาชีพ นะทุกสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนระดับกลางหรือคนร่ำรวย ก็จะหันมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถือว่าเป็น university สมบูรณ์แบบ เป็นแหล่งสรรพศาสตร์ที่ท่านทั้งหลายจะเรียนได้ ทุกสาขาอาชีพ และจุดสำคัญมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิต ศึกษา จากข้างในสู่ภายนอก และศึกษาจากภายนอกสู่ภายใน จิตเจตสิกรูปนิพพานและศาสตร์อื่นๆ ดังนั้นในช่วงที่ครบวาระแห่งการสถาปนา ก็ขอให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นที่พึ่งพาของ ท่านพุทธศาสนิกชนและศาสนิกอื่นๆตลอดจนประชาชนอื่นๆทั่วโลก ได้อาศัย ความสงบสุขความร่มเย็นแห่งศาสตร์จากมหาวิทยาลัย นำไปใช้ในชีวิต ประจำวันและนำไปใช้ เพื่อการปกครองส่วนอื่นให้มีความสงบสุขความร่มเย็นโดยทั่วกันขอ อำนวยพร